นี่ ฟันท้องฟ้าเลยมึง
ไอ้หัวหน้าแคนได้ข่าวแน่นอกเหรอ
สอยเครื่องบินไอ้เครื่องบินมาหน่อยดู
ไปดม
กูใช้ความคิดกูไล่ล่าเลยกูไม่วันนี้กูระห่ำมากเลยป่ะ
ไอ้เนาะคุยได้กูคุยกันเอง
เฮ้ย
กันเองเฮ้ย
เฮ้ยจะวิ่งหนีกูไปไหนกูเมื่อยนะเห็นไหมกูบอกอยู่อ้าวไอ้ ควายเข้ามันก็ดีแล้วมาเข้าแล้วของกู เฮ้ยเย้ยหัวเอ้ยนี่เลย หัวมึง
เย็น
หัวมึงโดนทีโดนที นี่
Chain Slugger.
มึงโดนทีมึงโดนทีโดนที
เฮ้ยใจเย็น
สองสอง
เฮ้ย
มึงเกาหลีบ่
ผ่านเขาผ่านกูวะ
มึงเกาหลี
ห้ามมึงจะเล่นน้อยสัตว์
ออกผ่านกู
เดี๋ยวเหี้ยตกใจ
ยี่ ยี่เมื่อ โอ้ยหามีกล้วย มีกล้วยแล้วมึงนะ มีกล้วยแล้วมึงนะ
มึงเกาหลีบ่
มึงกับกูหมดแล้วมึงกับกูหมดแล้ว
แน่นอกแน่นอกหัวหน้าแคนอะมึงหัวหน้าแคนอะแน่นอกเหรอมึงได้ข่าวแน่นอก
มึงทำใจกว่าเรา
มึงแน่นอกกับกูมึงแน่นอกกับกู
ได้ข่าวช่วงนี้แน่นอก้
โอ ย เฮ้ยเดี๋ยวกูอีก
ได้ข่าวช่วงนี้แน่นอกกับเราอะ
น้อยๆคลาสสิก
โอ้ยมันตายสี่แล้วกู
แต่ตายสี่กูหาสี่กูแพ้ทางไอ้นั่นน่ะ
ได้ข่าวช่วงนี้ฮอต
โอหรือเปล่า เอ้ยไอ้ยี่นี่วาร์ปได้ไอ้สัตว์ตกใจหมดเลย
ได้ข่าวช่วงนี้ฮอต
อ้อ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 
ข่าวช่วงนี้ฮอตนี่
อ้อ อ้อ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 
ไม้ชิบหายเล่นเลย
โอ้ยเต็ม
บอกแล้ว
ฮะ
เอามีดอันนี้ได้ดิลูกไอ้นั่นไหนครับ
อย่าแน่นอก
ไหนเนี่ย
เออ
ไอ้กูต้องลองทุกมีดด้วยแบบเนี้ย
กูหยอกเล่นเฉยนะ
เอาให้ครบทุกมีดไหนตองมันแน่นคิดว่ากูไหม
ฮะ
นี่ฟังเสียงดิ ตองไงวะ
โอ้โอ้โอ้ทำไมเสียงฟันมันรัวงั้นล่ะ
แม่เดี๋ยวแม่ อย่าลองกูเดียว
อย่าเฮ้ยฝั่งมึงมันโปรเปล่าวะ
อย่าลองกูเดียว
มึงว่าควงไว้วะ
อย่าลองกับกูเดียว
สัตว์เลย
เฮ้ยมึงเสร็จกูแล้วตอง
กูฆ่าเนี่ย
เอ้ย
เกมแล้วเอ้า
เอ้ย
หาย
เอ้ย
เดี๋ยวนึงเลยเกมนี้วันนี้
ไอ้สัตว์ได้มาไปมามาแล้ว
กูกด F กูกด
ฮะ
F
ตาย
สุดแล้ว
มึงตาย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 มันเลยไม่จะตายวะ
เย็นดิ เย็นดิ
นายโปรพลัวใคร
เย็นดิเย็นดิ
หายหมดวะเฮ้ยวิ่งไปวะ เฮ้ย
มองฟ้ามือมองฟ้า
งงงงหน้ากากหลุดงงงง ไอ้นัดพ่อไปในเรื่องของนัดขนาดคนเดินหน้ากากมันยังโมแตกอะนัด
เกาหลีบ่
ไอ้บ่เบี่ยงเว้ย
มัน <laughs> มันโปรฟันรัว
เออจะเบิดแล้วว่ะรถทีผู้ขี่ทีมันบ่
อุ้ยมาเคลียร์ให้ดู
มันโปรฟันรัวเฮ้ย
ดูนี่อุ้ยไอสัตว์ลืมไป
โอ้ย
ดูกูต่อให้เรื่อง66แล้วไหมเนี่ยต่อให้มึงนั่นแหละตอง
มึงแน่นอกอ่ะ
มึงดูดิต่อให้มึงเนี่ย
แน่นอกอ่ะ
เอาคุยกันในเกมได้แล้วพี่ยาไปเลย
ไปดม
โอ้ยไม่อยู่ไม่คุยในห้องแชทยังคุยได้เลย
มึงเอาไปดมเอาไปดม
อ๋อ
อ้าวไอ้ตองอุ้ยหูขี้
พวกอะ พวกอะเล่นโปร
มึงเอาตีมึงอะเอาตีมึงอะ
แบบทำเนียน
เอาตีมึงอะเอาตีมึงอะ
ๆสังเกตนะครับฝั่ง
เหนื่อยท้อทายกลัวเรื่อง 66 วิ่งไล่ทางเลยเหรอ
มันนะครับ
นี่เนี่ยยานะมึง
ไปดม
นี่นะมึง
เอาไปดม
เบี่ยงไหม
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ไกลกว่าผัว ผัวมึง ไอ้เฮียนี่หมดตายมึง แน่นอกแน่นอก
เออไอ้เหี้ยนี่โปรโปรใช่ไหม
เฮ้ยใจเย็น ไม่โปหรอก
โปรอ่ะ
กากไอ้เหี้ย
โบราณนี่โปรเขาไม่รู้เรื่องครับจะไปชนเรา
มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหน มึงจะไปไหนไอ้เหี้ยมึงจะไปไหน
ไม่รู้สินะ
มึงจะไปไหน เย้ย
เฮ้ย
กูหนีมาก
ผมไปขนมานะเว้ย
ไปแล้วเว้ย
กูระเบื่อที่หาย2 ปีกูไม่ได้เจอโค
เล่นเลย21เนี่ยโอ้ยลืมดูไม่ดูไอ้เหี้ยนี่ดูไอ้ตองอยู่
เฮียวิ่งผ่านตายห่า
ไม่ไกลกูเฉยเลย
อย่าได้ข่าวช่วงนี้ฮอตแล้วเราอะ
เออมึงแล้วมึงฮอตเหรอ
<laughs> ได้ข่าวช่วงนี้
เอาเล่นไก่นัดมึงไก่นัดมึงไก่นัดเอามึงเอามึง ฮอตเหรอมึงอะฮอตเหรอมึงอะตอง
ได้ข่าวช่วงนี้ฮอตอะ
อะไรวะ5 ทีแม่งฆ่าได้10 กว่าตัวเองอะ
ไอ้สัส
ถามเจ้าของร้านบอกว่าลงโปร
เฮ้ยเขาไม่รู้เรื่องกับพวกเขาโนนา
เออ อะไรของมึงเนี่ย
เขาโนนาเขาโนนา